คุณผู้ชมคะเวลานี้ภาคใต้ก็ยังคงวิกฤตและต้องเฝ้าระวังแม้ว่าบางพื้นที่น้ำจะลดลงไปบ้างแล้วนะคะแต่สำหรับนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีหลายจุดก็ยังคงหนักมากทีเดียวค่ะน้ำท่วมใต้ในรอบนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีก็เตรียมลงพื้นที่ไปบ่ายวันนี้ด้วยเพื่อไปดูพื้นที่จริงนะคะโดยช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มีการเลื่อนถกครม.ให้เร็วขึ้นด้วยและสั่งยกเลิกทุกภารกิจในช่วงบ่ายวันนี้เลยค่ะเพื่อจะไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ มีรายงานนะคะว่านายกและคณะจะเดินทางจากฝูงเครื่องบินกองการบินศูนย์การเคลื่อนย้ายกองทัพบกดอนเมืองโดยเครื่องบินกองทัพบกในเวลาบ่ายโมงวันนี้ไปที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชและเดินทางต่อไปที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อจะไปประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยและสั่งการการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้โดยจะมีการลงพื้นที่ที่ซอยพัฒนาการคูขวาง10ถนนท่าโพตำบลท่าวังอำเภอเมืองด้วยเพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยและมอบถุงยังชีพจากนั้นก็จะเดินทางไปที่ว่าการอำเภอท่าฉางอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะเพื่อเยี่ยมผู้ประสบภัยและมอบถุงยังชีพเช่นเดียวกันก่อนจะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงเย็นวันเดียวกันนี้ค่ะในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมการประชุมครม.วันนี้ก็ค่อนข้างเข้มข้นและหลายฝ่ายจับตาไปถึงการพูดถึงของขวัญปีใหม่ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมจากเดิมบ้างหรือไม่